ดีนะครับกับนักศึกษาทุกท่านที่ได้มีโอกาสนะครับเข้ามารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับก็อยากให้นักศึกษาทุกท่านได้มีความภาคภูมิใจ ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเราก็มีอายุมามากกว่าร้อยปีนะครับแล้วก็ได้มีการพัฒนาไปในหลายๆด้านในเรื่องของการศึกษาต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ มีการปฐมนิเทศแล้วก็ นักเรียนนักศึกษาทุกคน ได้มีโอกาสพบกับท่านนายกรัฐมนตรีเพราะว่า วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับคณะรัฐมนตรีปกติประชุมที่กรุงเทพ แต่ว่า รัฐบาลก็อยากที่จะมารับฟังมาได้เห็นปัญหาต่างๆในชนบทก็เลยมีการ หมุนเวียนเปลี่ยนไปประชุมครม.ตามจังหวัดต่างๆที่สำคัญ และในครั้งนี้ก็ได้เลือกจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อที่จะมาดูปัญหาต่างๆของทั้งสี่จังหวัดก็คือ นครราชสีมาชัยภูมินะครับบุรีรัมย์และก็สุรินทร์ที่เราเรียกว่านครชัยบุรินทร์นะครับแล้วก็เป็นเกียรติกับมหาวิทยาลัยราชภัฏที่คณะรัฐมนตรีได้เลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นสถานที่ประชุม เพราะว่าเราเพิ่งได้มีการก่อสร้าง หอประชุมแห่งใหม่ นะครับซึ่งมีความจุถึง ห้าพัน ที่นั่ง ก็เรียกว่าแทบที่จะใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับเมื่อกี้ผมได้มีโอกาสรับประทานอาหารร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีหลายๆท่าน ทุกท่านก็ชมนะบอกว่าตั้งแต่ไปประชุมครม.มาเนี่ยมาประชุมที่โคราชเนี่ยสถานที่ของเราเนี่ยดีมากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นเกียรตินอกจากหอประชุมแห่งนี้นะครับจะใช้ในการต้อนรับการประชุมครม.แล้วนะครับเดือนสิงหาคมนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ในการรับพระราชทานปริญญานะครับของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ในภาคอีสานนะครับในเดือนสิงหาคมฉะนั้นก็อยากให้ นักศึกษาได้ภาคภูมิใจนะครับในการพัฒนาหลายๆด้านทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของมหาวิทยาลัยส่วนทางด้านวิชาการนั้นนะครับก็ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับคณะครูอาจารย์ต่างๆเนี่ยได้เตรียมหลักสูตรเตรียมวิชาการต่างๆเอาไว้ให้อย่างพร้อมผมก็อยากที่จะให้นักศึกษาทุกท่านนะครับได้ได้ตั้งใจในการที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่ได้จากมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองอีกสี่ปีข้างหน้า วันนี้เนี่ยทุกคนก็จะทราบนะครับว่าเราก็มีเรื่องสองเรื่องเรื่องสำคัญคือเรื่องบ้านเมืองกับสองเรื่องของ พื้นที่ภาคอีสานนะครับเรื่องเศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ยวันนี้เศรษฐกิจของประเทศก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับเพราะว่า จี ดี พี หรือการเติบโตทางเศรษฐกิจต่างๆของเราก็ยังไม่ดีนักนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ในชาติอาเซียนสิบประเทศเนี่ยเราก็ที่เก้า นะแล้วเราก็ยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินมีผลกระทบจากเศรษฐกิจต่างๆอันเนื่องมาจากโควิด วันนี้เศรษฐกิจเราก็ยังไม่ดีนัก แล้วก็เศรษฐกิจโลกก็ยังไม่ดีนะครับเรามีปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์มีปัญหาเรื่องสงคราม มีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีปัญหาเรื่องราคาพลังงานมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อฉะนั้นปัญหาที่ รุมเร้าทั้งโลก และก็รวมทั้งปัญหาของประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไข ฉะนั้นเนี่ยกำลังของประเทศที่ต่อไปจะต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหา รวมทั้งการพัฒนาด้วยนะครับ อย่างเช่นภาคอีสานหรือจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ต่อไปจะต้องมีอะไรมีการลงทุนมีการท่องเที่ยวมากกว่านี้ เพราะว่าเรากำลังมีโครงการใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์ที่กำลังก่อสร้าง มี มอเตอร์เวย์นะครับจากกรุงเทพมาโคราชเนี่ยเดี๋ยวต้นปีนี้ก็เปิดใช้นะครับตั้งแสนล้าน มอเตอร์เวย์อันนี้เราจะพานักลงทุนพานักท่องเที่ยวมาที่จังหวัดนครราชสีมา เรากำลังมีรถไฟความเร็วสูงมาโคราชมีรถไฟทางคู่ฉะนั้นเนี่ยเมื่อโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเสร็จเนี่ยจะเป็นการพลิกโฉมภาคอีสานพลิกโฉมจังหวัดนครราชสีมาในเรื่องของการลงทุนการท่องเที่ยวต่างๆฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะพัฒนาเมือง แล้วก็เตรียมความพร้อมในการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศฉะนั้นภารกิจต่างๆเนี่ยก็อยากให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏได้รับทราบนะครับจะได้เตรียมตนนะครับในการที่จะใช้ความรู้ความสามารถจากสถาบันแห่งนี้นะครับให้เกิดประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาประเทศ และก็เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาภาคอีสาน และก็เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวต่อไปผมขอแสดงความยินดีนะครับขอให้ทุกท่านได้ ได้ร่ำเรียนนะครับแล้วก็สำเร็จลุล่วงตามเจตนารมณ์นะครับแล้วก็อีกสี่ปีข้างหน้าก็ขอให้ได้จบเป็นบัณฑิตนะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดนครราชสีมาภาคอีสานและก็ได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ